พี่เอก พี่เอก มาช่วยดูให้หนูหน่อยสิ ตัวอะไรไม่รู้มันต่อยขาหนูอ่ะ เจ็บไปหมดแล้ว เสียงเหมยน้องเมียอายุ19ดังขึ้น จากในสวนลิ้นจี่ ผมเลยรีบทิ้งตะกร้าที่กำลังเก็บลูกลิ้นจี่ วิ่งไปดูเธอ ผมเห็นเธอ ใส่กางเกงขาสั้นทรุดตัวลงไปนั่งกองอยู่กับพื้น มือก็กำโกนขา ด้วยความเจ็บปวด เป็นยังไงบ้างเหมย เจ็บมากไหม เจ็บมากสิพี่ ดูสิบวมแดงไปหมดเลย แล้วสายตาของผมก็เห็นแมงป่องช้าง มันรีบหนีเข้าไปในพงไม้ สงสัยเหมยอะจะถูกแมงป่องช้างต่อยอะ ไหวไหมเนี่ย บวมแดงไปหมดเลยอะ พี่บอกเหมยแล้วใช่ไหมว่าเวลาเข้าสวนอะอย่าใส่กางเกงขาสั้นก็ไม่เชื่อพี่ ถ้าพี่สาวเราพี่หมวยรู้นะ มีหวังพี่โดนดุแน่ๆเลย แล้วผมก็รีบอุ้มน้องเมียตัวเล็กน่ารัก เข้าไปในบ้านสวนหลังเล็กๆ พี่หมวยไม่รู้หรอกนะ พี่เอกก็อย่าบ่นมากเลย หนูไม่บอกหรอก หนูเพิ่งรู้นะเนี่ย ว่าคนตัวใหญ่ร่างบึกอย่างพี่อ่ะจะกลัวเมียด้วย ก็พี่หมวยพี่สาวเราอ่ะดุยังกระเสือพี่จะไม่กลัวได้ไง ไม่เห็นเหมือนเราเลย ตะมุตะมิเอียงกับลูกแมว แล้วผมก็วางเธอลงบนโซฟา นั่งตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะไปหายามาทาให้ แล้วผมก็รีบไปหายามาทาแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อย มาทาที่ขาให้เธอ ผมทายาไปใจผมก็เต้นแรงไปด้วย เพราะขาของน้องเหมย น้องเมียผมอะเรียวสวยยังกับนางแบบ จนผมอะมือไม้สั่น ต้องแอบลอบกลืนน้ำลายลงคอ เป็นยังไงมั่งน้องเหมย ดีขึ้นมั่งไหม ดีขึ้นแล้วล่ะพี่ หนูไม่ค่อยเจ็บแล้ว เธอพูดเสียงกระท่อนกระแท่นใบหน้าแดงก่ำ แล้วผมก็นวดคลึงบริเวณที่เธอถูกแมงป่องช้างต่อยไปอีกสักพัก น้องเหมยเธอก็พูดขึ้นเสียงสั่นพร่า พี่นี่นวดเก่งจัง หนูรู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ พอได้แล้วล่ะค่ะพี่ ก็ได้จ้ะน้องหมวย ถ้าปวดขา ตรงที่ถูกแมงป่องช้างต่อยอ่ะ ก็มาให้พี่นวดให้อีกนะ ตอนนี้นอนพักผ่อนไปก่อนละ พี่จะไปเก็บลิ้นจี่ไปส่งตลาดต่อ นัดพ่อค้าไว้ตอน10 โมงอ่ะ เดี๋ยวจะเก็บไม่ทัน ค่ะ พี่เอกไปเก็บลิ้นจี่ต่อเถอะค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงเหมยหรอก เดี๋ยวเหมยอ่ะจะนอนดูซีรีส์เกาหลี แล้วก็นอนเกา ตรงที่ถูกแมงป่องช้างต่อยด้วยอ่ะ มันเริ่มจะคันๆขึ้นมาแล้ว อย่าเกาแรงนะเหมย เดี๋ยวมันจะช้ำเป็นแผล แล้วขาจะไม่สวยอ่ะ รู้แล้วล่ะนะพี่เอก หนูไม่เกาแรงหรอก หนูอะชอบเกาเบาๆ แค่ให้รู้สึกหายคันแค่นั้นแหละค่ะ งั้นพี่ไปแล้วนะ แล้วผมก็เดินออกไปเก็บลิ้นจี่ในสวนต่อ ปล่อยให้น้องเมียคนสวย นอนดูซีรีส์เกาหลี แล้วก็นอนเกาขาตรงที่ถูกแมงป่องช้างต่อยต่อ แล้วพอตอนเที่ยง ผมก็รีบกลับเข้ามาดูน้องเมียที่บ้านด้วยความเป็นห่วง ผมเห็นเหมยนอนตัวสั่น ไข้ขึ้น สงสัยจะแพ้พิษแมงป่องช้าง ผมก็เลยเอามือไปแตะดูที่หน้าผากเธอ เหมยทำไมตัวร้อนแบบนี้อ่ะ นี่ถ้าหมวยพี่สาวเรารู้อ่ะ สงสัยเอาพี่ตายแน่เลย พี่หมวยอ่ะเขาไปสัมมนาที่กระบี่ตั้งหลายวันกว่าจะกลับ พี่เอกไม่ต้องกลัวหรอกนะ กว่าพี่หมวยจะกลับมาหนูก็หายแล้วแหละ งั้นเดี๋ยวพี่เช็ดตัวให้เรานะ ไข้จะได้ลด แล้วผมก็เอาผ้าชุบน้ำหมาดๆมาเช็ดตัวให้เหมยน้องเมีย ผมเช็ดตัวให้เธอ จนเธอเริ่มตัวหายร้อน แต่หน้าเธอกลับแดงก่ำ ลมหายใจเธอก็แรงขึ้นด้วย แล้วเธอก็พูดเสียงสั่น เช็ดตัวแค่นี้พอแล้วล่ะพี่เอก หนูรู้สึกดีขึ้นแล้วอ่ะ พี่นี่เอาใจผู้หญิงเก่งจังเลยนะ มิน่าพี่หมวยถึงได้ยอมแต่งงานกับพี่ พี่ไม่ได้เอาใจผู้หญิงเก่งแบบนี้ทุกคนหรอกนะ พี่จะเอาใจผู้หญิงเฉพาะคนที่พี่อยากเอาใจแค่นั้นแหละ พี่พูดแบบนี้แสดงว่าพี่ก็อยากจะเอาใจหนูด้วยละสิท่า ก็เหมยเป็นน้องเมียของพี่นี่นะ พี่ก็ต้องอยากเอาใจเหมยเป็นธรรมดาแหละ พี่เอกนี่น่ารักจังเลย หนูก็ชอบให้พี่เอาใจหนูเหมือนกัน แล้วคืนนั้นพอตกกลางดึก ผมก็เดินผ่านห้องของน้องเมีย แล้วผมก็ได้ยินเสียงเหมยดังขึ้นจากในห้องเบาๆ ผมเลยเดินเข้าไปดูในห้องแบบเงียบๆ แล้วผมก็เห็นผ้าห่มที่เธอใช้ห่ม มันยุกยิกไปมา แล้วก็มีเสียงร้องเบาๆของเธอออกมาจากในผ้าห่ม ผมก็เลยเปิดผ้าห่มที่คลุมร่างเหมยออกมาดู จนเธอสะดุ้งตกใจ นี่พี่เอกเข้ามาตอนไหนเนี่ย ก็พี่ได้ยินเสียงหมวยร้องเบาๆนี่น่ะ เป็นอะไรหรือเปล่า หนูอะกำลังนอนเกาขาตรงที่ถูกแมงป่องช้างต่อยอยู่อะค่ะ มันคันขึ้นมาอีกแล้ว แล้วก็บวมด้วย พี่ดูสิ จริงด้วย บวมแดงไปหมดเลยนะ แบบนี้เห็นท่าจะไม่ดีแล้วแหละ พี่ว่าเหมยอ่ะคงจะต้องกินสมุนไพรแล้วแหละ ไม่งั้นอาการคันแพ้พิษแมงป่องช้างของเหมยอ่ะคงจะไม่หายแน่ สมุนไพรอะไรของพี่เหรอ แล้วผมก็หยิบสมุนไพรดอกกระเจียวของผมมาให้เธอดู เหมยก็ทำตาโตตกใจ โอ้โห สมุนไพรดอกกระเจียวอะไรของพี่เนี่ย ดอกใหญ่จัง หนูจะต้องกินดอกกระเจียวของพี่จริงๆเหรอ แล้วถ้ากินแล้วอ่ะ มันจะหายแน่นะ หายแน่สิเหมย ขนาดหมวยพี่สาวของเหมยอ่ะ ยังชอบกินสมุนไพรดอกกระเจียวของพี่เลย ถ้าวันไหนหมวยไม่ได้กินนะ จะนอนไม่หลับ ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ ถ้าดอกกระเจียวของพี่เอกมันดีขนาดเนี้ย งั้นเหมยอ่ะ ขอลองกินดูก็ได้ ว่าแต่ดอกกระเจียวอีหยังเนี่ย ดอกใหญ่อีหลี พอเธอพูดจบ ผมก็เลยเอาสมุนไพรดอกกระเจียวของผม ให้เหมยน้องเมียคนสวยกิน เธอค่อยๆกิน แล้วเธอก็ติดอกติดใจ พี่เอก สมุนไพรดอกกระเจียวของพี่นี่ ดีจังเลยนะ กินแป๊บเดียวอ่ะ หายปวดหายคันเลยอ่ะ เหมยอ่ะ ชักจะติดใจดอกกระเจียวของพี่แล้วสิ วันหลังอ่ะ พี่เอกเอามาให้เหมยกินอีกนะ ก็ได้สิจ๊ะเหมย แต่เหมยต้องสัญญากับพี่ก่อนนะ ว่าจะไม่บอกหมวยพี่สาวเหมยอ่ะ เพราะหมวยอ่ะห่วงดอกกระเจียวของพี่มากเลย ถ้ารู้ว่าพี่แอบเอาสมุนไพรดอกกระเจียวของพี่อ่ะมาแบ่งให้เหมยกินอ่ะ มีหวังพี่โดนเล่นงานตายแน่เลย เหมยไม่บอกพี่หมวยหรอกนะเหมยสัญญา แต่ว่าตอนเนี้ย ขอเหมยกินดอกกระเจียวของพี่อีกทีนะ สมุนไพรอีหยังเนี่ย กินแล้วรู้สึกดีจังเลย แล้วเหมยก็เอาสมุนไพรดอกกระเจียวของผมเข้าปาก กินต่ออย่างติดอกติดใจ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ